เนี่ยผักก็สิล้างแล้วบัดนี้ ล้างแล้วก็ไปต้ม ปู่ก็ไปต้ม เนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน ไปเบิ่งทางนี้ ค่อยหมุนได้ นี่ล้างสองน้ำจ้ะ แล้วก็มาต้ม ต้มให้เดือด ให้ไป น่าจะให้เปื่อยแหละ คิดว่าให้เปื่อย ให้เปื่อยจ้ะ นี่ซุมทันได้ต้ม เอามาจากสวนนี่ บ่ได้ซื้อ ปู่ปลูก กับนี่แหละผู้ช่วยเพิ่นปลูก เอามาต้มจ้ะ ต้มบัดนี้ปู่ก็สิเอาน้ำมันออก เอาน้ำมันออก เพิ่นเอาอุปกรณ์เพิ่นออกมาแล้ว ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นคือกัน รอดูเด้อจ้ะ
Dan ik er wat water uit de bruine.
Toch water boven allemaal hier.
Hè? Dat is hier of zo.
เบิ่งเนี่ย ปู่เพิ่นสิเทเบียร์ เพิ่นเลยเทเลยมีแต่ฟอง
Ja.
ปู่เลยกินบ่ได้ ปู่เทมาฟองเต็มเลย ปู่เทผิดสูตร ปู่เลยถาม
Ja.